วิเคราะห์บอล ห้า คู่แบบสั้นๆ ได้ใจความกับนายอั๋น ตะบันบอล ประจำวันจันทร์ที่ สามสิบ ธันวาคม หกเจ็ด วันนี้ช่องเราเอามาฝาก ห้า คู่เหมือนเดิม และสำหรับใครอยากดูบอลสดแบบคมชัด หรืออยากได้บอลคู่ไหนเพิ่มเติม แอดเรามาได้เลย หรือสแกนที่หน้าจอที่เห็นเข้ามาได้เลยครับ หน้าช่อง ห้า คู่เมื่อวานมาตามนัด สี่ คู่ ยก หนึ่ง คู่ วันนี้จัดให้มาอีก ห้า คู่ครับ วันนี้จัดฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ สาม คู่ อิตาลีเซเรียอา สอง คู่ครับ เริ่มที่คู่แรก อิปสวิชทาวน์พบเชลซีเวลาตีสองสี่สิบห้า เชลซีหวังใช้แมตช์นี้เรียกศรัทธากลับมาหลังพ่ายช็อกต่อฟูแล่ม สองต่อหนึ่ง ทั้งที่ควรหวังผลถึงการคว้าสามแต้มได้เสียด้วยซ้ำ แม้เกมนี้จะเป็นเกมที่ต้องออกนอกบ้าน แต่การเจอทีมโซนท้ายอย่างอิปสวิชน่าจะเป็นเกมที่เชลซีเปิดเกมบุกชนิดยำใหญ่ตั้งแต่เริ่มเสียงนกหวีดอย่างไม่ต้องสงสัย อีกทั้งอิปสวิชภาพรวมยังหาจุดเปลี่ยนไม่เจอกับการแพ้มาสี่จากห้าเกมหลังสุด กับเรทแม้จะต้องลุ้นเชลซีชนะขาด แต่มองว่ายังน่าลงทุนอยู่ไม่น้อย ฟันธงต่อเชลซี หนึ่งจุดสองห้า สกอร์ที่คาดเชลซีชนะ สองศูนย์ คู่ที่สอง แอสตันวิลล่าพบไบรตันเวลาตีสองสี่สิบห้า เกมนี้เชื่อว่าสู้กันสนุก เพราะต่างมีทีเด็ดในพื้นที่สุดท้ายด้วยกันทั้งคู่ โดยทางเจ้าถิ่นแอสตันวิลล่าเพิ่งจะแพ้นิวคาสเซิลมา สามศูนย์ กับผลงานในบ้านที่ค่อนข้างแข็งแกร่ง ย่อมหวังในประโยชน์จากจุดนี้เก็บสามแต้มให้ได้อีกครั้ง ขณะที่ไบรตันต้องยอมรับว่าช่วงหลังดูแผ่วลงไปกับการไร้ชัยมาหกเกมติด อีกทั้งการเยือนแอสตันวิลล่าทางผู้มาเยือนเป็นฝ่ายบุกพ่ายตลอดสองครั้งหลังที่พบกัน ยังมองไปที่ฟอร์มณชั่วโมงนี้ยังเชื่อมือแอสตันวิลล่ามีโอกาสเก็บชัยในบ้านได้ ฟันธงต่อแอสตันวิลล่า ศูนย์จุดห้า สกอร์ที่คาดแอสตันวิลล่าชนะ สองหนึ่ง คู่ที่สาม แมนยูไนเต็ดพบนิวคาสเซิลเวลาตีสาม เจ้าถิ่นปีศาจแดงแมนยูไนเต็ดผลงานไม่น่าไว้ใจในรังเหย้ายังไม่ได้เป็นต่ออะไร ผลงานแพ้ต่อเนื่องคงได้แค่ลุ้นเสมอเท่านั้น ทั้งโค้ชและนักเตะความพร้อมไม่มี ฟอร์มหายต่อเนื่อง เหมือนเป็นทีมในลีกรองไปเลย ไม่น่าเชียร์ได้ เกมเหย้าก็แพ้ต่อเนื่อง สองเกมติดให้กับทีมน้องใหม่อีกด้วย ฝั่งทางสาริกาดง นิวคาสเซิลได้ลุ้นชนะมากกว่าอยู่แล้ว แม้ว่าต้องไปเยือน แต่ผลงานดีน่าติดตาม ชนะรวดสี่เกม ยิงกระจาย ไม่มีผ่อน ไม่เชียร์ไม่ได้แล้ว เกมเยือนก็ดี บุกไปชนะรองจ่าฝูงอย่างฟอเรสต์ได้อีกต่างหาก เทียบแล้วแมนยูไม่มีประตูที่จะชนะ ตามไปเชียร์นิวคาสเซิลมีอนาคตกว่า ฟันธงวางนิวคาสเซิลราคาเสมอ สกอร์ที่คาดนิวคาสเซิลชนะ สองหนึ่ง คู่ที่สี่ โคโม่พบเลชเช่เวลาเที่ยงคืนครึ่ง โคโม่อาจจะแพ้อินเตอร์มิลานมา แต่เกมเหย้าล่าสุด พวกเขากดยับโรม่าทีมแกร่ง ขณะที่เลชเช่เพิ่งแพ้คาบ้านมา และเกมเยือนล่าสุดก็แพ้ยับให้กับโรม่า หนึ่งสี่ แม้ว่าโคโม่จะเป็นทีมน้องใหม่ แต่ผลงานไม่ธรรมดา เกมนี้มีแฟนบอลหนุนหลังด้วย สามแต้มในเกมนี้สำคัญต่อการลุ้นอยู่รอด โคโม่ที่มั่นใจในถิ่นน่าจะเปิดรังเบียดเอาชนะเลชเช่ได้ ฟันธงต่อโคโม่ ศูนย์ จุดเจ็ดห้า สกอร์ที่คาดโคโม่ชนะ สองหนึ่ง และคู่ที่ ห้า โบโลญญาพบเวโรนาเวลาตีสองสี่สิบห้า โบโลญญากลับสู่เส้นทางการไปเล่นเกมยุโรปหลังจากเก็บได้ หก แต้มเต็มใน สอง นัดหลัง และเกมลีก สี่ นัดล่าสุดสอยไป สิบ แต้ม นัดเย้าลีก สาม นัดล่าสุดไร้เทียมทานเก็บ เก้า แต้มเต็ม ไม่เสียแม้แต่ประตูเดียว เวโรนาอาการยังหนัก ล่าสุดก็แพ้คาบ้าน ทำให้ ห้า เกมหลังแพ้ไปแล้ว สี่ บอลไม่มีอะไรแบบนี้ เข้าทางโบโลญญาที่เล่นได้เนียนกว่าเยอะ นัดนี้ต่อแพงแต่มั่นใจเจ้าบ้านเอาอยู่ ฟันธงต่อโบโลญญาหนึ่ง สกอร์ที่คาดโบโลญญาชนะ สามหนึ่ง สรุปบอล ห้า คู่หน้าช่องเราวันนี้ คู่ หนึ่ง ต่อเชลซี หนึ่งจุดสองห้า คู่ สอง ต่อแอสตันวิลล่า ศูนย์จุดห้า คู่ สาม วางนิวคาสเซิ่ลเสมอ คู่ สี่ ต่อโคโม่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า คู่ ห้า ต่อโบโลญญาหนึ่ง และก็จบลงมาแล้วนะครับสำหรับ ห้า คู่เด็ดของเราในวันนี้สำหรับใครอยากดูบอลสดหรืออยากได้บอลเพิ่มเติม แอดเข้ามาหรือสแกนที่หน้าจอได้เลย ก่อนจากกันไปขอให้ทุกท่านเชียร์บอลให้สนุก และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ